คนมากินร้านติ่มซำที่เป็นร้านที่แบบร้านเด็ดร้านดังในชลบุรีอะทุกคนถูกมากทุกคนเขาเริ่มต้นที่สามสิบบาทเท่านั้นนะ ดูติ่มซำมาแล้ว กรอบนอกนุ่มใน อืม
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนเราตื่นเช้าไม่เช้าแล้วนะเที่ยงแล้ว ก็คือเช้าแหละ ก็คือเราอ่ะพาทุกคนมากินร้านติ่มซำที่เป็นร้านที่แบบร้านเด็ดร้านดังในชลบุรีอะทุกคนคือนุกอยู่ชลมานุกก็เพิ่งรู้นะเว้ยเอาจริงว่าว่าแบบเอ้ยมันมีร้านนี้ด้วยที่แบบเขาขายพวกอาหารเช้าพวกแบบว่าติ่มซำแบบฮะเก๋า ขนมจีบแล้วก็ซาลาเปาแล้วก็แบบพวกแบบไข่กระทะแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็มี กระเพาะปลา คือมีหลายอย่างมากทุกคนคือไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีที่นี่ด้วยราคานะคะถูกมากทุกคนเขาเริ่มต้นที่สามสิบบาทเท่านั้นนะไปดูกันว่าเราจะกินทั้งหมดกี่เข่งเขาเรียกเป็นเข่งปะไม่รู้อะเออนั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันว่าเรากินทั้งหมดกี่เข่งแล้วก็รสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม โอเคทุกคนตอนเนี้ยเราเข้ามาในร้านแล้วซึ่งวันเนี้ยเป็นธรรมดาวันธรรมดาแต่ตอนเที่ยงแล้วแต่หนูไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เว้ยคือคนเยอะมากมากมากๆเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูเชื่อแล้วว่าเกินแปดสิบโต๊ะแต่ตอนเนี้ยมันวันธรรมดานะคนยังขนาดเนี้ยเราไม่ได้ต่อคิวนะปกติถ้ามาวันธรรมมาวันอื่นอะแล้วแบบน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะถ้ามาเสาร์อาทิตย์แล้วแบบคนเยอะจริงๆอะจะต้องต่อคิวข้างหน้าร้านรอเลยนะและร้านเนี้ยเขาปิดแค่บ่ายสองนะทุกคน เดี๋ยวไงขั้นตอนก็คือสำหรับคนที่ไม่เคยมาเหมือนเรานะ <laughs> ก็คือเข้ามาในร้านปุ๊บเขาก็จะให้นั่งปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไปเอาถาดไปใส่พวกแบบเลือกตามตู้มันจะมีพวกขนมจีบฮะเก๋ามันเรียกว่าอะไรนะ หางทรงเสี่ยง มันเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะ ห่วงเลี่ยงเปาอะไรไม่รู้อะเอออะไรสักอย่างอะเราไม่รู้อะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าเมนูอะเมนูที่เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ให้กินนะก็คือหลังจากเราเลือกปุ๊บใช่ปะเราก็เอาใส่ถาดแล้วก็เอาไปจ่ายตังค์แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวไปว่ากันเพราะว่ารู้มาแค่นี้พนักงานเขาบอกแค่นี้ทุกคนเราจะมาเริ่มอันแรกกันเลยก็คือตู้นี้นะคะ มันมีก้ามปูที่เขาบอกว่ามาแล้วต้องกินนุกก็เลยจะกิน เขาเริ่มต้นที่สามสิบบาทต่อเข่งนะ เห็นไหมเข่งละสามสิบบาททำสดด้วย อุ้ยหอมอะเอาปะไม่เอาปะ เดี๋ยวเราจะเอาซาลาเปาไข่เค็มลาวานะ คือเราเอาขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเค แล้วอะไรอีกดีอะ หยิบเอาเลยเห็นไหมกล้ามปูคือแบบคนกินเยอะมาก แอบถ่ายแอบถ่ายฮะเก๋าฮะเก๋าฮะเก๋าก็มีหลายแบบมีแบบไข่กุ้งนี่ฮะเก๋าปกติ เราเอาปกติไปลองอันนี้ต้องเอาไปให้เขานึ่งนะทุกคนแบบเดี๋ยวจ่ายตังก่อนแล้วต้องเอาไปให้เขานึ่งอันนี้เขาแช่เย็นไว้ ไข่กุ้งไหม โอ้ โอ้ ปลากระพงนึ่งมะนาวโอ้ยจานแค่นี้หรอปลากระพง เฮ้ยเฮ้ยหรอ ทำไมว่าปลากระพงวันนั้นแค่นี้ ปลากระพงนึ่งมะนาวเล็กมาก เออขนมจีบ ไข่ปูอุ้ยอันนี้เป็นไข่อุ้ยไข่ให้เยอะเวอร์ทุกคน ไข่ปูดู นี่ขนมจีบปูปกติ นี่ สามสิบนี้เท่าไหร่แล้ววะ ดูชีดี้อันนี้นุกเห็นเมนูนี้แบบคนหยิบเยอะนะ ลอง สองอันไปเลย อันนี้คือเสี่ยวหลงเปามาลองสิ สามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามอย่างเดี๋ยวเราไปลองชิมกันก่อนดีกว่าไม่ใช่สิบสามอย่างหรอกมันมีซ้ำอยู่เดี๋ยวอย่างนี้เราไปลองชิมกันก่อนว่าอร่อยไหม คือเอาจริงนะทุกคนคือคนโคตรเยอะอะเยอะแบบเยอะมากๆคือแบบเราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้แต่อะดูบรรยากาศแล้วกัน คือเยอะมากเยอะแบบเนี่ยฝั่งนี้อีกอะ คือแบบ เยอะมากอันนี้วันธรรมดานะเสาร์อาทิตย์ก็คือคงจะล้นแต่เดี๋ยวมันจะมีเมนูที่ต้องสั่งหน้าเคาน์เตอร์อย่างเดียวด้วย ดูเมนูดิทุกคนเลือกได้เลยนะจากตรงนี้อีก นี่สลับบี้ นี่ทุกคนเขาก็จะทำสดๆแบบนี้เลยคือที่เนี่ยเขาจะทำ สดใหม่ทุกวันอันนี้นะทุกคนเขาก็จะนึ่งให้เราเลยพอเราจ่ายตังค์เสร็จสดๆแบบนี้เลย นี่ทุกคนเราต้องมาเปิดปาท่องโก๋กันหน่อยแล้วนี่เราเป็นปาท่องโก๋สังขยานะคะ เป็นยังไงจิ้มนะคะเขาจะมีสามแบบให้เรานะคะจะมีส้มเจืองส้มเปรี้ยวจิ๊กโฉก ปกติคนเราจะกินซาลาเปาตอน หกโมงเช้าแต่นุกโอ้ นี่นะคะ ซาลาเปา เอ้ยไม่ใช่ซาลาเปาปาท่องโก๋ ปกติเราจะกินปาท่องโก๋ตอนหกโมงเช้าทุกคนแต่เนี่ยเรากินปาท่องโก๋ตอนเที่ยง เอาจิ้ม สังขยา ว้าว อืม กรอบนอกนุ่มใน เฮ้ยอร่อยอ่ะ อืมทุกคน อร่อยมาก ทุกคนมันจิ้มแล้วมันลงตัวมากเลยอะมันอร่อยมากดูดิ นี่ทุกคนชาไทยมาแล้วดูดิ อันนี้คือชาไทยแบบสเลอบี้นะทุกคน อันนี้ไม่เคยกินมาก่อน เป็นชาไทยที่ถูกต้องไหมต้องไปลองชิม ทุกคนคืออันนี้คือชาไทยที่ถูกต้อง อร่อย อร่อยจริง อร่อยมาก คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยนะ นุกกำลังกินปาท่องโก๋อันที่สองแล้ว เอออันนั้น อันนั้นโต๊ะไหนตั้งอะ อ๋ออันนั้นเขาเก็บนะทุกคนคุณดูเข่งเลยไม่เรียกเข่งปะ ตุ่งขึ้นไปแบบว่า เฮ้ยพี่เอาจริงดิ ถือไหวจริงดิ มาดูกันดีกว่าว่าเขาได้ถือถือเอ้ยจริงปะเนี่ย ตลกปะเนี่ย เฮ้ยดูดิเวอร์ปะเฮ้ยเกินนะดูดิ ทุกคน ดูติ่มซำมาแล้ว หลังจากที่รอมาเนิ่นนาน ดูทุกคนเราจะกินหมดไหมเนี่ย ทุกคน อืม กุ้งนุ่มมากอะเสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปาคือเป็นอย่างนี้เหรอ ฮะเก๋าไข่กุ้ง ชีสโรคือเป็นอะไรวะ ฮะเก๋าทัฟเฟิล เอ้ยมีกลิ่นทัฟเฟิลเบาๆ แปะทองด้วยนะทุกคนดูดีๆมันแปะ แปะทองด้วย กินแล้วมูลค่าเพิ่มปะเนี่ย ทัฟเฟิล มา เฮ้ยอร่อย ตอนนี้นะคะ เราเหลือแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แต่ถ้าในเข่งเหลือแค่หกเพราะว่าจากสิบสามนะ เกินครึ่งยังคนอันนี้เป็นชีสที่ ที่แบบว่าน่ากินน่ากินที่เราหยิบมาสองอันอะมันน่ากินอยู่นะเว้ยแต่ว่าตอนนี้ชีสมันไม่ยืดแล้วเพราะว่าเราทิ้งไว้นานเกิน ปก ปกติชีสต้องยืด โอ้ยทุกคนเนี่ยข้อเสียคือเราแบบเราไม่ยอมรีบกินอะเรามัวแต่แบบติดรีวิวอะ
A few moments later.
เราไม่ไหวว่ะทุกคนเราขออนุญาตนะ สามอันนี้เราขออนุญาตไม่ไหวจริง โอเคทุกคน คือตอนเนี้ยเราอิ่มมากแล้วเราก็ อิ่มอะเออไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าอิ่ม คือแบบ คือตอนแรกคิดนะว่ามันไม่น่าจะอิ่มเว้ย เพราะว่าแบบอย่างละจุ๋งจิ๋งอะนึกออกปะ แต่แบบเราจบได้แค่สิบเข่งอะคือกับแม่แค่คนละห้าหรอ คือน้อยมากนะที่กินอะแต่แบบทำไมอิ่มมากก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งส่วนตัวมองว่ารสชาติอาหารอะ ชอบที่สุดคือปลาปาท่องโก๋ คือรู้สึกแบบว่าเอ้ยอร่อย แล้วก็สเลอปี้ก็อร่อยไอไอชาไทยอะส่วนไอไอติ่มซำอะนุกมองว่าแบบ ไม่ได้มีอะไรว้าว มีว้าวอันนึงก็คือ เอ่อ แม่แม่ปูอะแต่ของลูกไอ้นี่อะไรนะฮะเก๋าที่เป็นทัฟเฟิลอะอร่อย แต่ถ้ากินแบบกินไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยอะจะแบบรู้สึกจืดสำหรับนุกนะเขาเปิดทุกวันเลย ถ้าใครอยากมาลองกินแบบ อาหารเช้า เปลี่ยนบรรยากาศการตื่นนอนตอนเช้ามากิน เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะทุกคนทุกวันมาลองได้ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ นุกฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลย แล้ววันนี้ใช้เอกโอศูนย์หนึ่งค่ะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย